ก็มาอยู่กับเกมที่ต้องบอกว่าในหัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมก็เลยจัดหัวข้อนี้มาสำหรับเกมแนวตะลุยดันเจี้ยนนะครับสำหรับใครที่มองหาเกมแนวตะลุยดันเจี้ยนหรือว่ามองหาเกมแนวที่อยู่ในมือถืออยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมนะครับก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
You gotta make a move to me, baby, move to me, baby, yeah, yeah, yeah. Nah, you know me, I'm not wasting time.
เกมแนวเล่นมันมาเล่นเพลินแล้วก็เป็นแนวสไตล์ roguelite กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Gorathar นั่นเองนะครับสำหรับเกม Gorathar เนี่ยจะเป็นเกมการ์ดที่ผสมแนว roguelite เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ผสมแนว turn-based เข้าไปด้วยเช่นเดียวกัน Gorathar เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องดำดิ่งในดินแดนที่ลึกลับ แล้วก็จะไปสู้กับฝั่งศัตรูแบบเราเนี่ยเป็นนักเดินทางนะฮะเราก็ต้องเจอกับพวกปีศาจต่างๆ ที่จะมาคอยทำร้ายเราเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องจัดการปีศาจให้ได้โดยการใช้การ์ดที่เรามีนี่แหละ มาสู้กับมัน แล้วก็การ์ดภายในเกมเนี่ยจะมีมากถึง 200 กว่าการ์ด แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมี monster มากถึง 50 กว่าชนิดเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะผลัดกันตีไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเกมเนี่ยสามารถใช้การ์ดได้ตามที่เราต้องการหรือว่าเราจั่วมาได้นะครับ ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตัวเกมจะมีบอสต่างๆ ด้วย ตัวเกมจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะ เกม PC ที่ port ลงมามือถือกันบ้าง อย่างเกมที่มีชื่อว่า Paths and Danger นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกม PC ที่ port ลงมามือถือที่เป็นแนว Turn Based RPG ผสมแนววางแผนกลยุทธ์เข้าไปด้วย ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยรวบรวมเหล่าฮีโร่ไปสู้กับฝั่งศัตรู ซึ่งตัวเกมเนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลย เพราะเราเนี่ยสามารถควบคุมตัวของเราฮีโร่ของเราหรือว่าเหล่านักรบของเราเนี่ยไปสู้ได้นะครับ แล้วก็แต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะก็อยู่ว่าเราเนี่ยจะใช้ตัวไหนบางตัวจะใช้ตัวของดาบบางตัวจะเป็นตัวแท้งธนู นักเวทก็มีเหมือนกันนะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยไม่กินสเปคเลยนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เสียตังค์นะครับใครที่อยากลองเล่นก็สามารถไปลองโหลดเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกม PC ที่พอออกมามือถือกันอีกแล้วนะครับอย่าง Warm Snow เกม Warm Snow นะครับจะเป็นเกมแนว Roguelite RPG นะครับที่เราจะได้รับบทเป็นจอมยุทธที่จะไปแก้ผู้คำสาปตัวของเทพเจ้ามังกรให้หมดไป เพื่อจะช่วยโลกแห่งนี้ให้ได้นะครับในตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่มันจะมีความสนุกมากเพราะตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะบู๊ล้างผลาญมากๆในการเล่นตัวเกมเนี่ยจะมีระบบการเก็บไอเทมต่างๆอย่างเช่นดาบที่ตัวละครของเราจะใช้กันแล้วก็แต่ละดาบเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปด้วย แล้วก็จะมีระบบ skill ที่ให้เราเลือกใช้ได้ตามที่ เราต้องการเลยระบบบอสต่างๆ มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะแต่ใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์ roguelite แล้วก็มีความมันอยู่ในตัวอยู่แล้วเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับแต่ว่าราคาประเด็นเกมนี้ค่อนข้างจะมีราคาที่มันสูงอยู่นะก็สำหรับใครที่อยากเล่นจริงก็สามารถไปลองเล่นหรือว่าไปซื้อเล่นเกมนี้กันได้ แล้วก็เกมนี้ค่อนข้างจะมีความยากระดับหนึ่งเลยนะครับใครต้องการจะเล่นไปลองเล่นเกมนี้กันดูแล้วกันนะ เกมแนวต่อสู้แล้วก็เป็นแนวมันๆกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Phantom Blade Executioner นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวสไตล์กังฟูแนวสไตล์จีนหน่อยๆแล้วก็จะอยู่ยุคสมัยที่แบบว่ากำลังภายในหน่อยๆนะครับตัวเกมเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องให้เราได้ไปติดตามกันด้วยนะครับเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับอะไรก็ไปเล่นกันไปได้ ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเล่นในสไตล์แนวไหน ตัวเกมก็จะมีระบบเปิดกาชาปองเพื่อนำเอาตัวละครต่างๆ มาเล่นได้เหมือนกัน แต่ละตัวจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วย ใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนวลายเส้นจีนไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับก็เป็นเกมที่ให้บริการทาง Netflix แล้วก็เป็นเกมใหม่ด้วยอย่างเกมที่มีชื่อว่า Dead Cells Netflix Edition ซึ่ง Dead Cells ใน Play Store ก็มีนะครับใน Netflix ก็มีแต่ว่าใน Netflix เนี่ยมันจะเป็นภาคใหม่ แล้วก็เป็นภาคที่เป็น DLC เสริมมันจะเป็นภาค Return of Castlevania นั่นเองนะครับตัวเกมเป็นภาคนี้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบที่คล้ายๆเดิมเลยนะครับก็คือการเล่นแบบแนวสไตล์ roguelite ตายแล้วเกิดจุดเริ่มต้นใหม่ แล้วก็จะมีการเก็บไอเทมเพื่อจะเอาไปอัปเกรดให้ดีขึ้นเพิ่มเติม ตัวของเกมนี้จะมีเนื้อเรื่องเข้ามาให้เราได้ไปเพลิดเพลินกันด้วยนะครับเพราะว่าในภาคแรกๆเนี่ยก็ยังไม่มีเนื้อเรื่อง แต่ว่าในภาคนี้มีเนื้อเรื่องให้เราได้ไปศึกษากันด้วย แล้วก็กราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยเป็นเกมที่มันจะเล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆได้นะครับโอเคนะครับเราก็มาอยู่สลับเกมเล่นเพลินๆเล่นมันๆแล้วก็เป็นแนวยิงกันบ้างอย่างเกมนี้มีชื่อว่า Feral Frontier นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นสุนัขจิ้งจอกนะครับที่เราจะต้องไปต่อสู้ตามด่านต่างๆ เลยทีเดียวตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแนว shooting ผสมแนว roguelite ที่จะต้องไปผจญภัยกันใน dungeon นะเพื่อจะนำเอาเหล่าตัวของแต้มเนี่ยมาอัปเกรด skill ของเราให้มีความแข็งแกร่งขึ้นตัวเกมไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับหลักๆก็คือลงไปยิงแล้วก็นำทรัพยากรต่างๆมาอัปเกรดตัวของเรานั่นแหละนะครับตัวเกมก็จะมีการ drop item ต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกัน แล้วก็ skill เนี่ยจะสุ่มให้เราตามด่านต่างๆ ด้วยนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ดี แล้วก็เป็นเกมที่จะมีความน่ารักด้วยนะ เกมผจญภัยเล่นมันๆเล่นมันเพลินมีเนื้อเรื่องให้เราได้ดูแล้วก็กราฟิกที่มันสวยงามมากๆนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Death's Door นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นยมทูตอีกานะครับที่เขาเนี่ยจะต้องไปตามหาดวงวิญญาณที่เขารักษา ดูแลเขาอยู่นะครับซึ่งดวงวิญญาณที่เขาดูแลอยู่นั้นนะครับโดนใครไม่รู้นะครับขโมยไปนะครับเขาเนี่ยก็ต้องตะลุยผจญภัยแล้วก็ไปเอาดวงวิญญาณนั้นกลับมาให้ได้นะครับในการตะลุยหรือว่าในการไปผจญภัยเนี่ยก็จะเจอศัตรูต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะครับที่จะมาคอยจัดการเราไม่ให้ไปเอาดวงวิญญาณนั้นเลยนะครับตัวเกมเนี่ยเขาน่าจะมีด่านหลายด่านแล้วก็มีบอสต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกัน แล้วก็จะมีการเก็บอาวุธต่างๆ ได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็ skill ต่างๆ มีให้เราเลือกเล่นเหมือนกันเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้ เกมนี้สามารถเล่นได้ทั้ง Android และก็ ios แต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกของ Netflix ก่อนเท่านั้นถึงจะเล่นเกมนี้ได้นะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ เกม MMORPG กันอยู่แต่ว่าเป็นเกมแนว Pixel Art กันบ้างแล้วก็ผสมแนว roguelite แล้วก็การต่อสู้แบบ Hack and Slash กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Born Again นั่นเองนะครับตัวเกมนี้เนี่ยมันจะอยู่ในธีมแนวจอมยุทธจอมยุทธหน่อย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะ ตัวเกมนะครับก็จะมีบอสต่างๆให้เราได้ไปเลือกฆ่ากันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมี skill ต่างๆ ให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เปิดให้ทั้งตัวของ PC มือถือนะครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆไม่กินสเปค แล้วก็แถมยังเป็น MMORPG ด้วยนะครับแล้วก็ระบบเยอะมากๆภายในตัวเกมนี้นะครับใครต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปเล่นกันได้นะ เกมที่เล่นมันๆเล่นมันเพลิน แล้วก็เล่นสนุก combo ได้เยอะอยู่เนี่ยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Devil May Cry Peaks of Combat นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เป็นลิขสิทธิ์แท้จาก Devil May Cry เลยที่ลงให้บนมือถือ แล้วก็ตัว gameplay ต่างๆเนี่ยเหมือนกันเกือบทั้งหมดเลยทั้งด้าน combo การโจมตีการช่วยเหลือรวมไปถึงการดูโอการโจมตีก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันด้วย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็มีตัวละครต่างๆเนี่ยให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยเหมือนกัน ตัวเกมนะครับมันก็จะมีตัวละครที่แบบแบ่งตามอายุ หรือว่าแบ่งตาม season ตัวของเกมด้วยนะครับขึ้นอยู่กับผู้เล่นจะไปเปิดกาชาปองได้นะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการอัปเกรด มันก็จะมีบอสต่างๆให้เราได้ไปต่อสู้กันด้วย แต่ละบอสก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป แล้วก็เราเนี่ยจะต้องพยายามหลบการโจมตีตัวของบอสให้ได้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเลือดเยอะจนเกินไปเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยนะครับภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เกมแนว shooting แล้วก็เป็นแนว roguelite RPG กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Shadow Survival Shooting Game นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวที่เราเนี่ยจะต้องเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับเพื่ออัปเกรดตัวของตัวละครของเราให้แข็งแกร่งขึ้น ตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยเล่นเป็นแบบสไตล์ roguelite RPG แล้วก็คือตายแล้วก็เกิดใหม่ แล้วก็จะมีอาวุธสุ่มให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะนะครับ แล้วก็ตัวละครก็มีให้เราเลือกเล่นกันเหมือนกันเนาะอาวุธก็มีให้เราเหมือนกันแล้วก็ยิ่งเล่นไปเยอะๆนะครับก็เจอบอสต่างๆ ที่จะมาคอยจัดการ เราด้วยนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกม PC ที่ลงให้มือถือกันอีกแล้วนะผ่านระบบสมาชิกของ Netflix กันอีกเช่นเคยอย่างเกม Hades นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Hades เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเทพลูกชายแห่ง Hades นะครับที่อยู่ในโลก Underworld ที่เราเนี่ยจะต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้เกมแนว Roguelite RPG ที่จะต้องตะลุย dungeon ไปเรื่อยๆซึ่งภายใน Underworld เนี่ยมันก็จะมีปีศาจต่างๆที่จะคอยดักทำร้ายเราอยู่เราเนี่ยก็ต้องต่อสู้กับเขาให้ได้การต่อสู้เนี่ยมันก็จะมีพลังต่างๆที่เราเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการแล้วก็เมื่อเราตายเราก็จะกลับไปเกิดใหม่ด่านแรกใหม่นั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบเล่นเกมในสไตล์แนวนี้อยู่แล้วแล้วก็ผสมแนวเนื้อเรื่องด้วยเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยก็กราฟิกค่อนข้างที่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีเลยนะครับใครต้องการจะเล่นก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมต่อมานะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า After Remade นั่นเองนะครับท่านก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Action RPG Side Scroller นะครับหรือว่าเกมตีแล้วก็หลบตีแล้วก็หลบตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นภาพแนว 2D นะครับก็คือเล่นภาพมองด้านข้างแล้วก็ตัวเกมจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่จะต้องไปต่อสู้กับดินแดนที่ล่มสลายจากสงครามซึ่งในตัวดินแดนนี้เนี่ยมันจะมีสัตว์ประหลาดที่คอยจัดการเราอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีบอสต่างๆที่ให้เราได้ไปจัดการกันค่อนข้างเยอะแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเราเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการซึ่งอาวุธเราเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ว่าเราเนี่ยจะใช้เป็นดาบเป็นเวทหรือว่าจะเป็น ตีไกลตีใกล้ก็ได้เหมือนกันซึ่งภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ตัวเกมเป็นเกมที่ port ลงมาจาก PC ด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมสายฮากันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Roast Potato นะครับสำหรับเกม Roast Potato เนี่ยเป็นเรื่องราวก่อนที่จะกำเนิดตัวของ Potato นะครับซึ่งตัวเกมเป็นเกมภาคต่อแต่ว่าเป็นภาคที่เล่าย้อนรอยอดีต Potato นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะยิงตามคล้ายๆเดิมก็คือเป็นแนว roguelite ผ่านด่านไปเรื่อยๆแต่ว่าตัวเกมอาจจะไม่มี skill นะครับเพราะว่าตัวเกมมันจะสุ่มด่านให้เราได้เจอแล้วก็ตัวเกมจะมีอาวุธต่างๆที่ให้เราได้ใส่กันจะเป็นหมวกเหมือนเดิมนะครับเนาะก็จะมีภาพกราฟิกที่จะมีความน่ารักแล้วก็มีความฮาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเราก็ยังอยู่กับเกมแนว RPG กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Frontier Saga นะสำหรับตัวเกม Frontier Saga เนี่ยจะเป็นเกมแนว Action RPG ตะลุยผจญภัยในโลกต่างๆนะครับซึ่งในการตะลุยผจญภัยเนี่ยมันก็จะมีการจัดทีมเราตัวละครหรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยมาช่วยสู้กันภายในตัวเกมด้วยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีภาพกราฟิกที่จะเป็นแนว 2D ไม่กินสเปค แล้วก็ตัวเกมสามารถเปิดกาชาปอง เพื่อนำเหล่าฮีโร่ต่างๆ มาสู้กับเราได้ด้วยเหมือนกัน แต่ละตัวก็จะมีคลาสที่แตกต่างกันไป แล้วก็ความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมมันก็จะค่อนข้างที่จะมีภารกิจต่างๆ ให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนว Turn Based RPG กันบ้างนะครับแล้วก็เป็นเกมแนวตะลุยดันเจี้ยนสู้กับ monster กันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dark Fall นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยดำดิ่งไปอยู่ในดันเจี้ยนต่อสู้กับพวก monster หรือว่าปีศาจต่างๆ เพื่อหาขุมทรัพย์ต่างๆ นั่นเองนะครับตัวเกมไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมมันจะเป็นแนว Turn Based ภาพมุมมองบุคคลที่ 1 หรือว่ามุมมอง FPS นั่นเองเนาะแล้วก็ศัตรูต่างๆเนี่ยก็จะมีให้เราได้เลือกสู้กันค่อนข้างเยอะแล้วก็แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปเราเนี่ยยังสามารถอัพ status ของเราให้แข็งแกร่งตามที่เราต้องการได้ด้วยนะครับภาพกราฟิกไม่ได้สวยนะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เลยนั่นเองนะก็เป็นไงบ้างสำหรับ 15 เกมแนวตะลุยดันเจี้ยนนะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม